ค่ะ
สวัสดีครับผมคินการันนะครับรับบทเป็นวันชนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับผมหม่อมเอ็มอรรถพลเชษฐวงศ์รับบทเป็นประกิตครับ
อ๋อ
สวัสดีครับผมตัวณัฐพลวิริยะชัยครับรับบทเป็นสมมาตรครับ
ค่ะค่ะหม่อมเอ็มที่เราเห็นกันมาตั้งแต่ยังเป็นเด็กๆเลยเนาะ
ครับผมครับ
โตขึ้นมาเขาหน้ายังเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
เอาล่ะมาคุยกันเรื่องของละครนาคีนะนาคีฟังชื่อเหมือนจะเป็นพญานาคเป็นอะไรหรือเปล่า
พญานาคใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะอ่ะขอตัวแทนสักคนหนึ่งเล่าคร่าวๆให้ฟังหน่อยสิคะว่าไอ้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเอ่ย
ครับ
เอาหม่อมเอ็มหม่อมเอ็มค่ะ
นาคีนะครับก็เป็นละครเกี่ยวกับความเชื่อนะครับแล้วก็เป็นละครที่เกี่ยวกับพญานาค แล้วก็เป็นเรื่องราวที่แบบว่า เกี่ยวโยงมาตั้งแต่สมัย
อดีตชาติ
อดีตชาตินะครับตั้งแต่ มันมีผลพวงมาตั้งแต่อดีตชาติจนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็เป็นเรื่องราวต่างๆมากมายที่ตามติดมาจนถึงชาตินี้นะครับแล้วพวกเราเองทั้งหมดทั้ง7คนนะฮะ
ยังปัจจุบัน
ค่ะ
ก็เล่นทั้งในส่วนที่เป็นทั้งปัจจุบันด้วยแล้วก็ในส่วนของที่เป็นอดีตด้วย
อ๋อ
ครับผมส่วนตัวผู้ชายเองนะครับก็อยู่ในส่วนของ
ค่ะ
นักศึกษาโบราณคดีนะครับก็จะอยู่ในกลุ่มพระเอก
อืม ค่ะ
นะฮะก็ทั้งหมดก็จะเป็นเพื่อนพระเอกครับแล้วก็จะมี
จะมีฉัตรสุดากับเลื่อมประภาจะเป็นจูนกับพี่มิล่านะคะที่เป็นสนมของพี่แต้วซึ่งจะอยู่ตามพี่แต้วตั้งแต่อดีตชาติเลย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ใช่ค่ะก็จะคอยรับใช้เจ้าแม่นาคีอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
ใช่
เป็นบริวาร
เป็นบริวาร
เป็นบริวารนะคะแล้วละครจะเริ่ม
ครับ
on air เมื่อไหร่คะ
ค่ะก็ขอฝากเป็นภาษาอีสานเลยกันละกันจากกับละครนาคีนะคะสิ
อ๋อ
on air ซุมือเลยเป็นวันจันทร์กับวันอังคาร
ค่ะ อืม
เวลา on ก็
สองทุ่ม 15
สองทุ่ม 15
ครับ
แม่ละจ้ะบอกเลยว่าม่วนหลายๆและครบรสแซ่บแห้ง
ค่ะ
ฝากติดตามกันน้ำเด้อจ้า
เดี๋ยวนะหลายหลายท่านอาจจะงงว่าเอ๊ะแล้วทำไมเราต้องเป็นภาษาอีสานนาคีนี่หมายถึงว่าเรื่องมันเกิดทางภาคอีสานหรือว่ายังไงคะ
ใช
เป็นความเชื่อ
่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ริมน้ำ
ความ
เพราะว่า
โขงครับ
เชื่อครับ
พญานาคจะเป็นความเชื่อเกี่ยวกับคน
พญานาคของคน
อ่
อีสานค่ะริมน้ำ
อีสาน
า
โขงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ location พวกเราก็ไปถ่ายทางภาคอีสาน
ใช
ค่ะ
่
ทั้งแทบจะทั้งหมดเลยอะค่ะ
อืมค่ะแล้วใช้เวลาถ่ายทำกันนานไหมคะเรื่องนี้
นานมากค่ะประมาณ 8
9 เดือน
8 ถึง 9
เดือนเกือบ 9 เดือน
8-9
8ถึง9
นะคะ
เดือน
เดือนครับ
ค่อนข้างนานเราก็แบบยังสนิทกันเพราะอยู่กันมานานมาก
ค่ะ อ๋อ
อืม
ลำบากลำบนกันไหมคะต้องมีมุดน้ำ
โอ้โหเรียกได้ว่าแบบ
มี ค่ะ
ผ่านฝนผ่านร้อนผ่านหนาว
ท
มาด้วยกัน
แทบจะผ่านแบบทุกฤดูมาเลยอะค่ะแล้วก็
ำใช่ค่ะ
location แต่ละที่คือภาพออกมาคือเพื่อภาพที่มันแบบ
ค่ะ อืม
สวยงาม
สวยงามอะคือ location มันก็ค่อนข้างที่จะยากลำบากก็จริงสำหรับนักแสดงแต่ว่าคือด้วยผลงานออกมามันแบบเราก็หายเหนื่อยมันก็แบบ
อืม อืม อืม
ภาพแสงสวยดีมาก
ใช่ค่ะ
ถ้าถามถึงความ น่าสนใจของละครเรื่องนี้ที่อยากจะชวนให้ดูเนี่ยประเด็นอยู่ตรงไหน
อืม
อืมประเด็น
ประเด็นนะครับคือ
ประเด็นที่น่าสนใจน่าดูสำหรับ
รู้สึกว่ามันเป็นละครที่ครบทุกรูปแบบก็คือมีความสนุกสนานของเพื่อนฝูงแล้วก็เป็นเรื่องของความ
อืม ค่ะ
ความรัก
เชื่อของคนแล้วก็มีความรัก
อืมอืม
เป็นความรักของเพื่อนความรักของแฟนที่แบบตามติดกันมาจาก
แล้วก็
ความรักของพ่อลูกด้วยความรักของพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชาติที่แล้ว ความรักของพ่อลูกด้วยใช่ ใช่ครับ
ประเด็นก็คือว่าเป็นเรื่องของการกระทำครับ
อ๋อ อืม ค่ะ
ทำกรรมดีก็จะได้รับกรรมดีอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันมีผลสืบเนื่องมาจากชาติที่แล้วครับว่า
อื ม ค่ะ
ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยทำอะไรไปบ้าง
อ๋อ
แล้วก็จะมารับในชาตินี้ครับ
อ๋อคืออิงกับความเชื่อของคนไทยเราที่ว่าโอเคทำอะไรไว้
ใช่ครับ
กรรมมันมีผล
ใช่
มาถึงชาติปัจจุบัน
ใช่ครับผลของการกระทำ
ใช่ค่ะ
ใช่
อ๋อ
ต้องฝากติดตามด้วยจริงๆค่ะที่นี่เล่าอีกนิดนึงคือจะเล่าหมดแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ได้รู้คร่าวๆก่อนนะจะได้ดูสนุกขึ้นนะคะ
ค่ะใช
ค่ะ
ที่ทำอะไรหรือว่าเรา
่
โอเค
ขับรถก็ขอให้มีสติอะครับ
นะคะก็ ค่ะ
มีสติคุ้มครองใจไว้แล้วก็
อืม
จะทำให้ชีวิตเราปลอดภัยครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
ถ้าขอได้ขอผู้ใหญ่ที่ใช้รถใช้ถนนนะวัยรุ่นอยากขออะไรคะ
ก็
ขอให้ใจเย็นๆดีกว่าครับ
ค่ะ
เพราะว่าถามว่าถ้ามันบางทีบางครั้งอะมันแก้ไม่ได้หรือว่า
ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่แบบว่า เราไม่สามารถแก้ได้อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เราก็มาแก้ที่ตัวเราครับเราก็คิดว่าก่อนออกจากบ้านพยายามทำใจให้มันสบายๆครับผมแล้วก็ยิ้มแย้มเข้าไว้ฮะ
อืม ค่ะ
อย่าไปโมโหใส่ใคร
นะ
นะครับ
จะได้ใช้รถใช้ถนนอย่างมีความสุข
กันอย่างมีระเบียบด้วยครับ
อืมค่ะ
จะได้มีระเบียบหน่อย
ฝั่งสาวๆนะคะมีวิธีแนะนำไหมคะว่าใจเย็นๆเนี่ยจะมีวิธียังไงเพราะว่าบางทีเจอปาดหน้าเจอแบบเบียดกระชั้นชิดอย่างเงี้ยเราจะทำใจยังไงล่ะคะ
ค่ะอย่างเป็นผู้ใหญ่นะคะก็ต้องใจเย็นๆแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้เด็กๆด้วย
ค่ะ อืม
อย่างบางทีหนูแบบนั่งแล้วมีแบบคนโมโหอย่างเงี้ยหนูก็กลัวค่ะก็อยากให้ทุกคนแบบผู้ใหญ่ช่วยเป็นแบบแบบ
ค่ะ เพราะ
ตัวอย่าง
อย่างที่ดีให้กับเด็กด้วยค่ะใช่
ค่ะค่ะนะตรงนี้คือเวลาที่เราไปกับใครถ้าคนขับหงุดหงิดอารมณ์เสียอะไรแบบนี้บางทีคนนั่งก็ใจไม่ดีเหมือนกัน
ใช่
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
นะคะโอเคอ่ะ ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าละครของเราจะ on air เอาเป็นภาคภาษากลางก็อะไรดี
วัน โอเคค่ะ
คน
โอ
จะ
อีสาน
เคค่ะ
ได้ฟังรู้เรื่อง
ภาคกลาง
ค่ะก็ตอนแรกนะคะวันที่26กันยายนนี้ค่ะทางช่อง 3 33ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เวลา 20:15 ค่ะหลังข่าว
อันนี้หมายถึงว่าละคร on air วันจันทร์กับอังคาร
ใช่ค่ะวันจันทร์
ค่ะจันทร์อังคาร
ใช่ค่ะ
อังคาร
ค่ะ 2วันใช่แล้ว
นะคะ รอติดตามหน้าใสๆนะคะที่แนะนำตัวเมื่อสักครู่ค่ะ